อ่าสวัสดีครับ มาในวันนี้นะครับ มาในหัวข้อ ผานประเทศไทยก็ไถดีนะครับ อันนี้จะพูดถึงผานหัวหมูนะครับ ผานหัวหมูที่ อ่าทำขึ้นพัฒนาขึ้นแล้วก็ขายในประเทศไทยเนี่ย จริงๆแล้วถ้าปรับตั้งดีๆ มันก็ไถได้ดีพอสมควรนะครับ อาจจะสู้แบบ semi-helix ของต่างประเทศไม่ได้แหละนะครับ แต่ว่ามันก็ ไถได้ดีระดับหนึ่งอ่าก็สวยสวยของมันนะครับ อ่าไม่ perfect แต่ว่าก็สวยใช้ได้นะครับ เอาไปใช้งานจริงก็จบงานได้นะครับ ความคิดส่วนตัวหมายเลขหนึ่งจะเป็นของพรเจริญ จุดด้อยของพรเจริญก็คือราคาแพงนะครับ แต่ว่าโครงผานใบผานเนี่ยโอเคแข็งแรงนะครับ อ่าแล้วก็ดูในคลิปนะครับ อ่าการไถ ถ้า ปรับความลึกให้เหมาะสม ความเร็วให้เหมาะสม จำนวนหัวให้เหมาะสม อ่าแค่สามอันนี้นะครับ ก็ไถสวยแล้ว มาดูความลึกนะครับ มันจะมีทั้งคนที่ไถ ตื้นเกินไปอ่าเดี๋ยวไปหาดูเอาเองนะครับ ตื้นเกินไปจะไม่สวยขนาดนี้ ที่เอามาให้ดูนะครับ เป็นของเจ้าที่ไถ ลึกเหมาะสมก็คือลึกพอดีนะครับ คำว่าลึกพอดีเนี่ยมันจะ มีก้อนดิน ก้อนขี้ไถเนี่ยมีเนื้อดินเยอะ มันก็จะสามารถม้วนกลบฟางได้ดี นะมันก็จะสวยนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามนะไม่ว่าพรเจริญหรือว่า ยี่ห้ออื่นครับ มี พี พี เค มี ซี เอ็ม ที ที่เห็น ถ้าเจ้าไหนใครเอาไปใช้แล้ว ไถลึกอ่ามันก็จะออกค่อนข้างสวย ไม่ว่าดินทรายหรือว่าดินออก ตมๆหน่อย นะครับ แต่ว่าไถลึกก็คือจำนวนหัวมันจะได้น้อยนะครับ ได้สองหัวสามหัวถ้ารถแรง อันที่สอง ความเร็ว ผานหัวหมูเนี่ย ถ้าไปดูสเปคต่างประเทศเขาจะจำกัดความเร็วอยู่ที่ ห้าถึงสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามว่าไถเร็วกว่านี้ได้ไหม ไถได้เลยครับ แค่เหยียบคันเร่งก็ไปแล้ว แต่การไถเร็วมันมีข้อเสียก็คือ ก้อนขี้ไถมันจะพุ่ง นะครับ อ่าถ้าเป็นแบบ semi-helix ของต่างประเทศเนี่ย มันดีก็คือมันจะสาดกลบร่องนะครับ ร่องไถเนี่ยก็จะถูกกลบไปในกรณีที่เป็นดินทราย แต่ว่าถ้าเป็นของบ้านเรามันเป็นแบบ ทรงกระบอกใบมันอาจจะโค้งแบบทรงกระบอกนะครับ มันจะไม่ดันออกข้างเยอะ มันจะม้วนไปข้างหน้า แล้วกึ่งออกข้างๆนิดนึง ข้อเสียของการม้วนไปข้างหน้าก็คือ ก้อนที่ไถมันสามารถตีลังกาหงายขึ้นมาได้ อันนั้นคือไถเร็วเกินไป ถ้าไถช้าก็ได้งานน้อยสิ ต้องไถเร็วๆจะได้เสร็จไวๆนะครับ บ้านเราก็จะเป็นแบบนั้น ก็เลยไถเร็ว ถ้าต่างประเทศ ถ้ามันไถเร็วไม่ได้ เขาจะเพิ่มจำนวนหัว เพิ่มจำนวนหัวและวิ่งช้า ถ้าวิ่งช้าแล้วแรงม้ารถมันก็น้อยลงสิอะไรแบบนี้ก็จะมีคำถาม แต่ว่า ใส่หัวเยอะวิ่งช้าไถลึกก็คือเพิ่มเวทถ่วงล้อ นะครับ ก็เพิ่มเวทถ่วงล้อให้ รถลากหนักได้เยอะขึ้นแต่ว่าใช้เกียร์ต่ำลง ประมาณนี้มันก็มีเทคนิคของมันอยู่ กรณีที่รถน้ำหนักเบา แต่ถ้าเป็นรถน้ำหนักเยอะๆนะครับแรงแรงมาเยอะๆมันจะมากับน้ำหนักเยอะๆ เขาก็ลากได้เลยนะครับสามหัวอะไรแบบนี้ นะครับ จำนวนหัวจริงๆจำนวนหัวกับหัวข้อที่สองจะเป็นอันเดียวกันนะครับ จำนวนหัวก็คือ แรงม้า น้อยแต่อยากได้หน้างานเยอะเอาหัวเยอะๆไว้ก่อนนะครับมันก็ไถลึกไม่ได้มันก็ไม่สวย อ่ะ ก็จะประมาณนั้น ไถได้นะครับ ถ้าจำนวนหัวเยอะไถตื้นมันก็ไถได้ไถได้แหละนะครับ แค่ไถดินพลิกขึ้นมานะครับแต่เอาที่ว่าพลิกกบสวยมันต้องการแรงม้าต่อหัวอ่ะที่เคยทำคลิปไปนะครับ บ้านเราหัวเล็กกว่าต่างประเทศสี่สิบเซนนี่คือหัวเล็กกว่าต่างประเทศแล้วนะครับ ก็ใช้แรงม้าต่อหัวน้อยกว่า แต่ว่ามันก็ยังเยอะอยู่นะครับยี่สิบแรงม้าต่อหัวอะไรแบบเนี้ย นะก็พอลากลาก ไถลึกได้สบายนะครับ อ่ะก็ เอามาฝากแค่นี้แหละนะครับ คือถ้าใครอยากไถสวยมีผานหัวหมูอยู่แล้ว ก็ลองหาวิธีให้มันไถลึกๆดูนะครับ บางคนไม่ชินกับการไถลึกบอกว่าไถลึกกว่าความจำเป็นนะที่ ที่ผมเอาทำผานหัวหมูอยู่ในรถไถเดินตามนั่นแหละนะครับ จริงๆการไถที่เหมาะสมความลึกที่เหมาะสมนะมันควรจะลึกขนาดนั้นนะครับ มันก็จะมีดินขึ้นมาถมวัชพืช เยอะนะครับมันก็จะพลิกเอาหน้าดินลงไปไว้ข้างล่างแล้วก็ทับถม ถ้าลึกพอสมควร เม็ดหญ้ามันก็ไม่มีโอกาสโตขึ้นมาในรุ่นต่อไปอาจจะโตขึ้นมาเป็นบางส่วนแต่ว่าก็ลดจำนวนลงได้เยอะนะครับนะ นี่คือสิ่งที่ต่างประเทศเขาทำมาแล้วนะครับเราก็เอามาศึกษา นะครับแล้วก็ปรับใช้กับบ้านเรา นะครับ